รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น Bangkok Fight Factory สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Slow Life นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมกับน้องจอยอีกแล้วมาอยู่ในเมือง ในเมืองนี่มีเรื่อง Slow Life เยอะกว่าที่คิดเนาะ
ใช่ ก็บอกแล้วไงว่ารายการเราเนี่ยอยากที่จะนำเสนอวิถีชีวิตของการ slow life นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือว่าการงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วคนมักจะเข้าใจผิดไงว่า slow life เนี่ยจะต้องไปอยู่ชนบท
ใช่
วันนี้ก็มาตรงนี้เลยสุขุมวิทซอย 31
กลางเมืองมากนะครับแต่ว่า
ใช่
มีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาใช้ชีวิตแบบ slow life แล้วก็สร้างสีเขียวไม่ใช่สีเขียวที่เป็นแบบโอ้โหเป็นป่าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแต่ว่าเป็นสีเขียวที่อยู่ในภาชนะเล็ก
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าความสุขเล็กๆ พื้นที่สีเขียวเล็กๆ ในขวดใบเล็กๆเนี่ยมันให้ความยิ่งใหญ่แล้วก็ความสุขในใจของเธอคนนี้ยังไงบ้างค่ะ
ๆครับ
โหบรรยากาศสบายมากเลยอ่ะหุย
โอ้โห ดูเดินมากเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจ้าของก็เจ้าของเจ้าของอยู่นี่สวัสดีคร
กินไหมย่า สวัสดีค
สวัสดีค่ะสวัสดี
ับคุณ
่ะ
ค่ะ
น้ำค้างนะครับเป็นเจ้าของร้านของที่นี่
ค่ะ ค่ะ
Tiny Tree
ค่ะ
อื้อหือจัดร้านสวยมากเลย <laughs>
ค่ะ
ร้านแบบเล็กๆนะ แต่ว่าน่ารักมากคือ
ให้นิยามร้านนี้ว่ายังไงอ่ะ
ก็เป็นร้านสำหรับแบบคนที่ชอบ terrarium อะค่ะ แล้วก็เป็นมินิคาเฟ่สำหรับคนที่อยากมาคุยเรื่องต้นไม้กันค่ะ
เทอราเรียม
มันแปลว่าอะไรเหรอ
แปลว่าอะไร
ค่ะก็ terrarium มันก็จะเป็นเหมือนการจำลองระบบนิเวศไว้ในขวดแก้วหรือเรียกภาษาไทยง่ายว่าสวนขวดก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม แล้วทำไมอยู่ๆถึงมีความสนใจในการทำสวนขวด
ก็ตอนแรกเลยที่มาเริ่มทำเพราะว่าเราไปอยู่ที่บ้านสวนตัวเองแบบตอนนั้นเราเองก็อยากจะลองทำแบบสวนเล็กๆมาให้เพื่อนดูอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มแค่ว่าเอาขวดเหลือใช้เอาต้นไม้ในสวนมาลองจัดตาม character เพื่อนแต่ละคนดูอะไรเงี้ยค่ะเพราะจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เองก็ทำสวนนะก็สวนขนาดใหญ่ใช่ไหมแต่เรา
เป็นสวนจริงๆใช่ไหม
ใช่แต่เราตัวเล็กๆแล้วก็แบบมีแรงเท่านี้ก็เลยโอเคทำสวนเล็กๆแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเริ่มจากตรงจุดนั้น
ใช่ค่ะ
จริงๆคุณน้ำค้างเรียนอะไรเกี่ยวกับด้านนี้มา
ก็ น้ำค้างจบจากที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอะค่ะ
อืม
ก็เราจะถนัดพวกทำงานพวก graphic design อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ชอบทำงานศิลปะ แล้วก็พอดีชอบพวกต้นไม้ก็เลยเหมือนเอาทุกอย่างมาที่ชอบมา mix รวมกันเป็นตัวสวนขวดอะค่ะ
แต่ว่าได้มีความรู้ในเรื่องของการจัดสวนในเรื่องของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับต้นไม้อะไรเลยใช่ไหมฮะ
เราอะตอนเรียนถ้าอยู่โรงเรียนเราเรียนสายวิทย์ไงเราก็เลยพอจะมีความรู้เรื่องชีวะบ้างอะไรอย่างนี้ก็เหมือนใช้ความรู้แต่จริงๆแล้วหลักการมันก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าความที่มันเป็นต้นไม้เราก็เข้าใจระบบเรื่องการหายใจของเขาเราก็รู้ว่าระบบนิเวศแบบนี้ต้นไม้แบบไหนที่อยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีการทดลองมาเรื่อยๆจนโอเคมั่นใจแล้วถึงค่อยแบบเอาให้เพื่อนแล้วก็ค่อยวางขายอะค่ะ
อ๋อ จนมาถึงขั้นวางขายนี่มันค่อนข้างจริงจังแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่เห็นว่าวางขายตอนแรกก็คือแค่เหมือนออนไลน์ก่อน
ใช่ค่ะก็หลังจากเซตแรกที่ทำให้เพื่อนอะไรเงี้ยค่ะนั้นก็เริ่มเปิดเป็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมคะก็คือเป็นพวก
ครับ
Facebook Instagram ซึ่งก็เริ่มมีคนมาติดตามอะไรเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มโอเคเปิดล็อตแรกดูแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ12ขวดให้แบบ
อืม
ลองรับไปเลี้ยงดูกันไหมคะ
เออ
ก็ปรากฏก็มีคนมาแบบชอบก็คือมีการจองเข้ามาแบบโอเคมีคนแบบเข้าใจในสิ่งที่เราทำประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ซึ่งจริงๆแล้ว ลักษณะของสวนขวดแบบนี้ถือว่ายังค่อนข้างใหม่ในเมืองไทยไหม
ค่ะก็ค่อนข้างใหม่อะค่ะแต่ถามว่าจริงๆมันเคยมีมาก่อนหน้านี้แต่เป็นลักษณะของขวดไวน์ขวดเหล้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
อืมแต่ว่าก่อนหน้านี้ได้ยินมาว่าแบบคุณน้ำค้างสุขภาพไม่ค่อยดีไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่จะหันมาใส่ใจพื้นที่เล็กๆสีเขียว
ใช่ค่ะ ค่ะก็ตอนที่ป่วยๆนี่คือแบบมันค่อนข้างเป็นแบบบททดสอบหนึ่งในชีวิตเลยก็ได้เพราะว่า
อืม
เราตอนที่เราป่วยอะตอนแรกเราก็ทำงานเป็นแบบ graphic design ธรรมดาใช่ไหมแล้วพอมันเริ่มป่วยมันจะเริ่มท้อแท้ประมาณนึงว่าทำไมอายุแค่นี้เองตอนนั้นประมาณ23เองนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้จนหมอบอกว่าเออเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองประมาณนั้นใช่ไหมเราก็แบบเออเราก็รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันก่อนอะไรเงี้ยแล้วปรากฏ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ค่อยดีขึ้นก็เลยเริ่มหาเป็นแผนทางเลือกก็เลยเริ่มมีแบบไปเข้าค่ายสุขภาพแบบใช้แผนธรรมชาติหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมอืม
แล้วดีขึ้นไหม
กลับมาดีขึ้นค่ะก็เลยปรับทั้งเรื่องแบบอาหารเรื่องการใช้ชีวิตด้วยแล้วยิ่งตอนที่เราบอกว่าเราไปอยู่ที่บ้านสวนตัวเองนั้นคือไปช่วงพักฟื้นอะไรเงี้ยค่ะเลยเหมือนกับเราเลยได้มีเวลาให้ตัวเองแล้วเราก็เลยเริ่มแบบเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆก็เลยเริ่มแบบได้มาทำให้ตัวสวนขวดอันนี้
ค่ะ ค่ะ อยากถามว่าแบบอุปสรรคที่ทำให้เราท้อหรืออะไรเงี้ยมันมีไหมเพราะว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนถูกไหมคะ
ใช่คือ ในเรื่องของการแบบ ทำตัว product อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่าเหมือนมันค่อยๆทำแล้วต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าถามเอาจริงๆเราชอบโดนคำถามว่ามีการวางเป้าหมายในอนาคต6เดือนอย่างไรคาดหวังว่าจะได้ผลประกอบการเท่าไหร่
ค่ะ
โปรเจกต์ผลประกอบการรายได้อะไรอย่างนี้เราไม่ได้ดูเลย
อะไรอย่างเงี้ย อ่า ใช่คือเราไม่ค่อยกังวลเพราะอย่างที่บอกว่าขวดแรกที่เราเริ่มทำคือทำให้เพื่อนมาเริ่มจากศูนย์จริงๆ
อ่า
คือดินก็ดินที่สวนต้นไม้ก็ต้นไม้ที่สวนเพราะฉะนั้นถามว่าการลงทุนของ Tiny Tree คือเท่าไหร่แล้วก็แบบมันคือศูนย์
ครับ
มันก็คือเหมือนกับโอเคแล้วก็ต่อยอดอย่างเงินที่มาทำที่หน้าร้านก็คือเงินที่เราได้จากการสะสมที่ตอนออก pop store อย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ทำให้ไม่ค่อยกังวลมากว่าเราจะต้องแบบใช้หนี้ใครเราจะต้องคืนทุนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้คือทุนส่วนตัวที่เราเก็บมาทั้งหมดเลยใช่ไหมโอ้
ใช่ ใช่ค่ะ
อื
โห
ม ถือว่าก็เป็นธุรกิจที่ค่อยๆเติบโตนะเออค่อยๆสร้างตัวเองเลี้ยงตัวเอ่งอย่างแบบมั่นคงไปอะไร
ใช
ใช่
เงี้ย
อันนี้มัน
เพราะว่าอย่าง Tiny Tree จะมีสโลแกนว่าแบบ everyday growing happiness คือความสุขที่เติบโตขึ้นทุกวันอยู่แล้วอะค่ะก็เลยเหมือนกับว่าการที่ลูกค้าหรือเพื่อนเราได้ต้นไม้ต้นนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นความสุขที่ค่อยๆโตขึ้นเหมือนกับต้นไม้ในขวดแก้วที่มันก็โตขึ้นอย่างช้าๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คุณน้ำค้างคิดว่าเสน่ห์ของสวนขวดเนี่ยอยู่ที่ไหน
ก็น่าจะเป็นที่ว่าแต่ละขวดเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็คือมีชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นเพราะว่า
โอ้
ต้นไม้เองหรือก้อนหินเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่แล้วตามธรรมชาติค่ะ
ครับ
และที่สำคัญลูกค้าจะสนุกมากในการสร้างเรื่องราวอย่างเช่นที่บ้านคุณพ่อเป็นแบบนี้คุณแม่แบบนี้เราก็จะหา character คนที่ตัวใกล้เคียงเนี่ยมาใส่ลงไปให้ด้วย
อย่างนี้นี่เองดีเลยเพราะเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะให้จอยได้สวนขวดที่มี
อืม
character ของจอยเอง
ลิงเงี้ยเหรอลิง
เออลิงหรือว่าเป็นอาจจะเป็นหมูอะไรอย่างนี้
ลิงก็มีค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่ก็จะมี character ของพี่เป็นสวนขวดแบบพี่เดี๋ยวจะให้คุณน้ำค้างเนี่ยช่วยสอนเราทำเป็นแบบของเราเองดี
เออ
ได้ค่ะ
กว่าเนาะ
เออเออได้แต่ว่าเดี๋ยวขอชมก่อน
เออเออนะ ชม
ลองดูผลงานก่อน
ได้ไหมว่า
เออลองดู
ก็ได้จะได้แบบ
ดูผลงานก่อน
ผลงานก่อนก็ได้
inspiration ในการไปทำ
ก่อนที่เราจะไปทำ
ดูตัวอย่างที่ดี
เออ
แล้วเราก็จะทำตัวอย่างที่ดีกว่า <laughs> หวังว่านะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
โอเค
ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น Bangkok Fight Factory โอ้โห นี่มาดู
ค่ะ
ตัวอย่างผลงานของที่เป็น high-end ก่อนนะฮะว่าที่ทำเพื่อโชว์ในร้านเนี่ยเป็นยังไง ลักษณะหน้าตาของขวดเนี่ยก็มี character ไม่เหมือนกันนะฮะแม้กระทั่งกาน้ำชานี่ก็เอามาทำเป็นสวนในขวดได้
ใช่ค่ะเราก็คือเหมือนประยุกต์ภาชนะที่ทำจากแก้วแล้วก็เป็นแบบปิดอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามหา
อืม
ภาชนะที่มีดีไซน์แบบหลากหลายตอบกลุ่มลูกค้าได้หลายๆกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะอย่างบางทีแบบถ้าเป็นแบบผู้หญิงก็อาจจะชอบเป็นรุ่นกาน้ำชาก็จะดูน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าบางทีเป็นผู้ชายก็จะมาเป็นรุ่นนี้แหละขวดจะดูแบบมีดีไซน์เป็นจุกคอกอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายจะชอบรุ่นนี้
อืม
โดยปกติแล้วสวนในขวดเนี่ยมันจะต้องปิดสนิทตายไปเลยไหม
ก็อย่างอันนี้มันจะมีรูนิดนึงแต่ถ้าเทียบสัดส่วนถือว่าไม่เป็นไรค่ะมันค่อนข้างเล็กแต่จริงๆควรจะเป็นแบบปิดเพราะมันคือแบบเป็นการจำลองโลกเอาไว้ในขวดแก้วถ้ามีรูใช่มีรูหรือเปิดปิดบ่อยเหมือนแบบโลกเราโดนเจาะช่องอยู่อย่างนั้นนะคะมันเหมือนแบบเราไปรบกวนเขาก็จะไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันก็สมดุลของมันอยู่แล้วใช่ไหม ลักษณะแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องรดน้ำมันเลย
ค่ะเพราะว่าความชื้นจากน้ำด้านล่างมันจะไหลขึ้นมาเป็นไอน้ำอะค่ะแล้วก็เกาะอยู่ตามแก้วแบบนี้แล้วพวกหยดน้ำเหล่านี้ก็จะตกกลับลงมาค่ะซึ่งวัฏจักรนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็หมุนเวียนไปได้เรื่อยๆค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเหมือนกับที่เรียนวิทยาศาสตร์ตอนมต้นนะเนาะ
ค่ะ
อืม
มันก็อย่างนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ปลูกอะไรไม่ขึ้นนะสินะ
แล้วก็ขี้เกียจด้วย
ใช่อย่างบางทีลูกค้าจะกังวลว่าเออไม่อยู่หลายๆอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยต้นไม้ปกติต้องการการให้น้ำอันนี้ก็จะแบบตอบโจทย์ว่าไม่อยู่บ้านก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ เออ
พอเลือกแบบตัวภาชนะได้แล้วก็จะเลือกพวกตัวละครได้ค่ะ
เออตัว
ตัวละคร
ค่ะ
ละคร
ก็จะมีตั้งแต่แบบเป็นสัตว์เซรามิกก็มีหรือถ้าจะเป็นคนก็ได้ค่ะมันก็จะตัวแบบค่อนข้างเล็กนิดนึงอย่างเงี้ยแต่ข้อรายละเอียดของเขาจะสมจริงมาก
อันนี้นี่คืออะไรนะ
อืมเดี๋ยวเอาออกมาดู
นี่คืออะไรคะเอ๊ะ
อันนี้เป็นนกทั้งหมดเลย
จริงเหรอขอดูหน่อยคือเล็กมากเลยอ่ะ
แบบว่าห้ามหายใจแรง
เล็กมากเลย
ห้ามหายใจแรงนะ
ทำไมเดี๋ยวมันจะเข้าไปในจมูกเหรอ
เดี๋ยวมันบินเลย
เนี่ยค่ะนก
มันเล็กมากอ่ะ
เฮ้ยเล็กมาก
นกกลางปีก
อันนี้มันทำมาจากอะไรฮะ
จริงด้วยนี่ดูดิ
อันนี้เป็นพวกเรซินค่ะ
อ๋อเรซิน อืม
ซึ่งลูกค้าจะสนุกมากในการแบบเลือกพวกตัวละครเพราะอย่าง
อ
เออ
ขนาดกีฬาตีปิงปองไงก็มีเหมือนกัน
ืม
เจ๋งอ่ะ
หรือบางคนชอบแบบปั่นจักรยานเนี้ยค่ะก็ใช่หรือบางทีก็จะมาเป็นคู่แต่งงานกันก็
นั่นไง
อ๋อ
มีค่ะ
อันนี้ก็คือเลือกตัวละครแต่ถ้าเลือกต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันมีกี่แบบให้เลือกฮะ
ค่ะ ก็ปกติแล้วลูกค้าจะเลือกรูปแบบภาชนะแล้วก็ตัวละครส่วนต้นไม้เนี่ยเราจะเป็นคนดีไซน์ให้แต่เขาสามารถแบบกำหนดได้ว่าโอเคอยากให้ดูโล่งโปร่งเป็นป่าเป็นทุ่ง
อ๋อ
อืม
หญ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อลักษณะของสวนเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ
สวนป่าแล้วนะฮะไหนไปดูสวนอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
สวนทะเลทรายเหรอ
สวนทะเลทรายแบบ
ใช่ อันนี้จะเป็นแบบทะเลทรายค่ะ
อ๋อ อย่างนี้
ก็ จะเป็นพวกต้นกระบองเพชรซึ่งของเราจะพิเศษตรงที่ทุกต้นจะปลูกด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ
ยังไงฮะ
ก็คือไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาเร่งโตเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีภูมิต้านทานที่ดีคือืบางคนเลี้ยงกระบองเพชรแบบทำไมเลี้ยงแล้วตายเหตุผลคือบางทีต้นไม้มันไม่แข็งแรงนะคะหรือเลี้ยงผิดวิธีด้วย
อ ม อ๋อ
นี่1 ขวบเหรอ
คือ ใช่อันนั้น1 ปีเองคือมันก็จะโตช้ากว่าต้นไม้กระบองเพชรทั่วไปแล้วก็พวกตาดอกมันก็จะถี่มาก
โอ้โห ละเอียดจริงๆใช่
อ๋
คือถ้าเขาเป็น
ใช่
อ
เด็กโตเร็วอะตาเขาจะหาง
อ๋
อ๋
ใช่แต่
อ
อ
เนี้ยตาจะถี่มากเนี่ยค่ะอย่างเจ้านี่ก็อายุอยู่ที่4 ปีก็ได้เท่านี้
4 ปีได้แค่นี้เหมือนบอนไซเลยเนอะ
ค่ะอันนี้จะสี่
เออโตช้า
เออน่า
ปี
มากเลย
รักจังเลยอ่ะ
และนี่ก็คือเป็นสวนแบบที่จัดมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ก็จะเหมือนกับมีให้ลูกค้ามาเวิร์กช็อปได้ค่ะอย่างรุ่นนี้ก็เพิ่งเวิร์กช็อปไป
อืม
อันนี้เราก็คือดีไซน์ภาชนะเองแล้วก็เนี่ยทำจัดออกมาเป็นแบบนี้
อืม
อย่างอันนี้ก็เหมือนกันคือเราก็ต้องรดน้ำดูแลเลย
ใช่แต่อันนี้ถ้าเป็นกระบองเพชรก็ต้องรดน้ำอะค่ะอย่างน้อยประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ก็ฉีดเอาอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
ก็จริงๆกระบองเพชรไม่ควรจะฉีดควรจะเป็นการหยดน้ำหรือรดน้ำตรงบริเวณโคนลงไปค่ะเพราะว่าถ้าฉีดเนี่ยมันจะทำแค่ให้หน้าดินมันชื้นแต่รากเขาจริงๆอยู่ข้างล่างแต่กลายเป็นว่ารากจะไม่ได้
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอ อืม
อื
น้ำ
อ๋
ต้นไม้ก็จะแบบ
ม
อ
ตายนั่นเองค่ะ
โอ้โห
โอ
มัน้ต้อง detail แบบนี้นะเนี่ย แล้วอันนี้มีหินอยู่ด้วยเหรอคะ
ใช่อันนี้ก็จัดเอาไว้พิเศษคืออันนี้เหมือนเป็นสีขาวก็เลยเลือกเป็นตัวหมี
ค่ะ
polar bear แล้วก็ใส่เป็นหินควอตซ์สีขาวลงไป
อันนี้ก็เป็นกระบองเพชรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ปกตินะจอยนะจะกลัวมากเลยนะกระบองเพชรเนี่ยแล้วจอยเคยเลี้ยงด้วยกระบองเพชรอ่ะ
แล้วก็ไม่รอดใช่ไหม
ไม่รอดเลี้ยงมาสองต้นก็ไม่รอดทั้งๆที่เขาบอกว่าเลี้ยงง่ายไม่ต้องดูแลมากอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ไง
ใช่อาจ
จริงๆมันง่ายไหมฮะ
แต่จริงๆมันง่ายไหม
ต้องดูประเภทค่ะอย่างเช่นกระบองเพชรถ้าเป็นไม้หนามแบบเนี้ยค่ะจริงๆก็ไว้ outdoor ได้เลยเนี่ยค่ะแล้วก็รดน้ำถ้าไว้
อืม
outdoor ก็ประมาณ3วันครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ถ้า
อืม
อืม
เริ่มเป็นพวกอย่างนี้กุหลาบหินอย่างเงี้ยเขาก็เรียกกระบองเพชรเหมือนกันพืชอวบน้ำอันเนี้ยเขาจะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดที่ยาวนานแต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าไม่ชอบอากาศที่ร้อนดังนั้นเลยต้องเลี้ยงในห้องแอร์ที่มีแสงแดดนะคะ
อืม
โอ้โห
โห
ลำบากนะเนี่ยมี
แค่เลี้ยงแค่เลี้ยง
character แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันละ
เลี้ยงลูกก็ยากแล้วเนอะ
เออแค่นั้นละเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยง่ายๆดีกว่า
เนาะ
ค่ะคือจริงๆต้นไม้มันจะเลี้ยงง่ายถ้าเราแค่เข้าใจว่าเขาต้องอยู่แบบไหนแค่นั้น
เอ
ใช่
เอง
อ
ใช่
เหมือนเราอาจจะดูจากที่บ้านก็ได้ว่าบ้านเราเป็นยังไงก็หาแบบนั้นค่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกวัสดุค่ะบางทีลูกค้าก็
อ๋อ วัสดุปลูกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะเอาไปใช้แบบทำพวกสวนขวดอะไรอย่างนี้กันค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เรียกว่าสแฟกนัมมอสค่ะ
สแปกนัมมอสนะครับคุณผู้ชม มันเอาไว้
อันนี้ก็เนี่ยค่ะมันจะเป็นใช่ค่ะจะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดเลยค่ะ
ลองปลูกใช่ไหมฮะ
โห
จะสังเกตนะฮะว่าดินเนี่ยมันแปลกไปจากดินที่เป็นแบบเราปลูกต้นไม้ทั่วไปเนาะมันเป็นเม็ดๆนี่มันคือยังไงฮะ
จริง
ก็จะเป็นดินอัดเม็ดค่ะก็เพื่อให้มันใช้งานง่ายเก็บกวาดสะดวกด้วยค่ะ
อ๋อ เออ แปลกดีนะฮะแล้วก็มีหินมีอะไรอย่างนี้
ใช่
ของล่งของเล่นเต็มไปหมดเลยดูสิ
ของเล่นเยอะเนาะ
แต่บางทีลูกค้าก็มีเหมือนกันแบบซื้อเป็น item แบบหลากหลายแล้วก็ไปเล่นกับลูกที่บ้านอะไรเงี้ยก็มีซื้อหินซื้อตัวละครซื้อต้นไม้อะไรอย่างงี้กันก็มีค่ะ เพราะอย่างกิจกรรมเวิร์กช็อปบางทีก็เด็กๆอย่างเงี้ยก็มาทำกันได้ค่ะเพราะเหมือนบางทีอยู่ในเมืองแล้วพ่อแม่อยากให้ลูกใกล้ชิดธรรมชาติแต่ก็ไม่มีเวลาพาไปเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่มีที่ทำต้นไม้ไม่มีที่ปลูกก็พามาลองทำสวนจิ๋วดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
น้องๆก็จะได้ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยแล้วก็มีสมาธิแล้วก็ได้ใช้จินตนาการ
พอดีอย่างนี้คุณน้ำค้างจอยเนี่ยอยากจะฝึกสมาธิเด็กตีคนหนึ่ง
อ๋อ
<laughs>
ค่ะ
คิดว่าจะได้ไหมคะ
เออ
ก็น่าจะได้นะคะเพราะว่าน้องที่มาทำอายุน้อยสุดนี้น่าจะประมาณแบบประถมต้น
แต่คนนี้เป็นเด็กโขงนะคะ
โอ้โห
คือ ก็เรียกประถมไม่ได้แล้วนะคุณน้ำคะ
น่าจะสามารถฝึกเป็นคนที่ฝึกได้
ฝึกได้ใช่ไหม
เป็นคนที่ฝึกได้และน่าจะทำได้ดีด้วยนี่
แต่เดี๋ยวเราต้องไปหา character แบบเขาซึ่งมันน่าจะหายากสักนิดนึงไม่รู้จะมีหรือเปล่าเพราะว่าแปลกมาก
เออ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูสวนในขวด สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น Bangkok Fight Factory
อันนี้คืออุปกรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมาจัดสวนขวดกัน
คน ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนี่สามารถทำได้ไหม
ค่ะ ก็ทำได้ค่ะขอแค่มีเวลาทำเท่านั้นเองค่ะ
ปกติแล้วขวดหนึ่งใช้เวลานานแค่ไหน
ถ้ารุ่นนี้ก็ประมาณแบบไม่เกินประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยค่ะ
มือใหม่อะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างน้อย
แล้วมันต้องอันดับแรกมัน
เริ่มต้นยังไงฮะ
เห็นจากทุกขวดเนี่ยมันต้องเป็นหินรอง
ใช่ค่ะเราก็จะลองลำดับชั้นล่างสุดด้วยก้อนหินนะคะก็เพื่อที่เวลาน้ำมันไหลลงมาข้างล่างเนี่ยเราก็จะได้สังเกตได้ชัดเจนค่ะ
อืม
เพราะว่าชั้นล่างเราต้องใส่หินก่อนละล่ะตอนนี้
ใช่ค่ะก็ใส่อันนี้ได้เลยแต่จริงๆแล้วการทำลำดับชั้นดินเนี่ยเหมือนเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งคือให้คนที่มาเข้าร่วมอะใจร้อนลดลงแบบเป็นใจเย็นนั่นเองนะคะ
หินพวกนี้นี่เป็นหินประเภทอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเรียกว่าหินภูเขาไฟนะคะ
หินภูเขาไฟ
ก็ความพรุนของเขาจะค่อนข้างเยอะมากเลย เราจะใส่ไว้ชั้นที่1เพื่อให้เขาสามารถดูดซับของเสียที่จะลงมาด้านล่างได้ดีนั่นเองค่ะ
รู้จักไหมความประณีตเนี่ย
นี่ไงกำลังจัดให้มันเท่าๆกันอยู่นี่ไง แป๊บหนึ่ง
ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้หินสีน้ำตาลนี่คือหินแม่น้ำค่ะ
หินแม่น้ำ
เราใส่เข้ามาก็เพื่อให้มันแบบเพิ่มสีสันให้กับตัวชั้นดินของเรานั่นเอง
ทำไมมันต้องใช้หินหลากหลายประเภทด้วยคะ
เราสามารถจริงๆใช้หินอย่างเดียวเลยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้คือเราคิดว่าเสน่ห์อย่างในการทำเทอราเรียมคือการลำดับให้เห็นขึ้นมาเป็นชั้นๆนะคะ มันจะได้ดูแบบเป็นสีสันดูแบบเป็น layer
นี่เทอย่างนี้ได้เลยเหรอฮะ
ก็นี่ไงกำลังเลงอยู่หูขี้ฟองอ่ะเด็กคนเนี้ย
ได้ข่าวว่าเขาต้องใจเย็นๆนี่เทพรวดพลาดเลย
ก็เนี่ยก็ทำงานอยู่นี่ไง
ของผมก็น่าจะได้แล้ว จากนั้นก็หมูหยองนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ชื่อภาษาไทยที่ร้านก็จะเรียกว่าหมูยองค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงเหรอ ใส่หมูหยอง ชึบ ต้องกดให้ยุบตัวลงด้วยพี่ยอด
ใช่
กดให้ดู
เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูค่ะ
อ๋อ หัวใจสำคัญของการทำสวนขวดแก้วเนี่ยมันคืออะไรฮะ
น่าจะเป็นในขั้นตอนการลงปลูกต้นไม้ค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะกังวลว่าเป็นคนมือร้อน ปลูกต้นไม้อะไรก็ตายอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆเราก็จะบอกทุกคนว่าจริงๆมือเราก็อุ่นเท่ากันหมด แค่ว่าเราใจร้อนหรือเปล่า ถ้าเราใจร้อนอย่างเงี้ย ตอนที่เราทำเราก็จะเร่งรีบ แล้วเราไปอาจจะเผลอจับต้นไม้แบบรุนแรง หรือไปทำเขาขาดระหว่างกลางอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะตายได้ แต่ถ้าเราแบบลองใจเย็นลงหน่อย แล้วก็มีเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะปลูกต้นไม้ได้ค่ะ ถัดมาก็จะใส่เป็นดินค่ะ ก็ใช้ช้อนตักลงไปได้เลย ก็ให้ปิดตัวหมูหยองนะคะ ความสูงประมาณ1 เซนก็ได้ค่ะ
ให้ปิดตัวหมูหยอง
เอาละ
นั่นละ
ถัดมาก็จะเป็น part ที่สนุกที่สุดแล้วค่ะ ก็คือการสร้างเรื่องราวนะคะ
ยากละ
เริ่มยากแล้ว
เนี่ยเผื่อดูตัวละครเราจะได้รู้ว่าโอเคเราจะสร้างบ้านให้ใครอยู่กันดีค่ะ
ยากละยากละ แล้วเรา step ต่อไปต้องยังไงต่อคะ
ก็จะปลูกต้นไม้กันนะคะ
ครับ
ก็วิธีการปลูกค่ะ ก็ดูพื้นที่ว่ามันประมาณไหน แล้วก็ใช้มือเนี่ยค่ะ แบ่งเป็นกลุ่มๆ แล้วก็วางลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องขุดหลุม
เครียดนั่นเอง
มันจิ๋วมากเลยดูดิ
เออ
เธอ
โอ้
เดี๋ยวเราจะเลี้ยงเธอดีๆเลย
ฮ่า นี่แหละครับคุณผู้ชม กว่าจะได้ออกมานี่ผ่านไปประมาณครึ่งวันนะฮะสวนของจอยเป็นสวนอะไร
ของจอยเนี่ย มันเป็น
สวนป่า
บนภูเขา
อ๋อ
เป็นภูเขาภูเขามีหมาป่าหมาจิ้งจอกอยู่กำลังแบบว่า
สวนภูเขา อืม
ดูอาณาจักรของตัวเองอยู่เบื้องล่าง
อ๋อ ของพี่เป็นสวนแถบพวก阿拉斯ก้า มีหมีขาว
แล้วเต่าทองมันอยู่ 阿拉斯ก้าได้เหรอพี่
นี่ คือก็จินตนาการนิดนึง ละ
เดี๋ยว
ไปจัดวาง
หาที่อยู่ให้
ที่โต๊ะ ในร้าน นะฮะ
นี่เลย
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นแบบเพื่อนกันเพราะว่าทรงขวดก็จะใกล้เคียงกัน
อ๋อทรงขวด คล้ายกัน
อันนี้จะเป็นตัวเล็กนิดนึงเป็น mini forest ค่ะ
อ๋อ mini forest
ให้คุณน้ำค้างช่วยบอกคุณผู้ชมทีถ้าเกิดว่าหลายๆคนอยากจะติดตามข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยว่าที่นี่มีทำเวิร์กช็อปอะไรที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะก็ปกติเราจะมีเปิดเวิร์กช็อปเป็นรอบนะคะก็เข้ามาดูรายละเอียดได้ทาง Facebook หรือ Instagram Tiny Tree Garden ก็ได้ค่ะหรือจะมาเจอเราที่ร้านก็อยู่ที่ซอยสุขุมวิท31ค่ะ
สุดท้ายนี้ให้คุณน้ำค้างช่วยแนะนำสำหรับคนที่อยากจะจัดสวนในขวดแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องเป็นคนแบบไหนไหมถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้
ก็จริงๆแล้วก็ทำได้ตั้งแต่แบบเด็กๆก็ได้นะคะจนถึงผู้ใหญ่มาทำงานก็ทำได้ขอแค่มีใจอยากจะลองมีต้นไม้เป็นของตัวเองดูสักต้นก็ได้อะค่ะแล้วก็ที่สำคัญขอแค่เป็นคนที่มีเวลาหน่อยเราก็จะเริ่มใจเย็นลงนั่นเองค่ะ
โอ้โหนั่นนะเพราะว่าการทำอย่างเงี้ยมันเร่งรีบไม่ได้ มันต้องค่อยๆทำช้าๆอย่างที่เมื่อกี้เราทำเนี่ยเหนื่อยมากเพราะปกติแล้วเราทำอะไรเร็วๆพอมาทำอะไรช้าๆปุ๊บเหนื่อยเหมือนกันนะ
จริง
ใช้สมาธิเยอะ
คือเราคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกหินก็จริงๆจะเทจะโรยไปยังไงก็ได้หรือบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็แค่แบบต้นไม้ต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบจะฉีกจะทึ้งจะทำอะไรกับมันยัดยัดยัดอัดอัดมันลงไปจริงๆคือแบบมันไม่ใช่แบบนั้นคือ
มันไม่ใช่แบบนั้น
จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างคือสิ่งที่มีชีวิตที่เราจำลองมาแล้วก็ย่อขนาดให้มันเล็กลงเขาคือสิ่งมีชีวิตเขาคือเพื่อนเราแล้วเขาก็จะอยู่กับเราได้จริงๆถ้าเกิดว่าเราใส่ใจแล้วก็ดูแลเขา
ใช่อยู่กับเราตราบนานเท่านาน
ใช่
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณน้ำค้างมากนะครับที่มาสอนเราสองคนทำในสิ่งที่ ยากมากไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และกลับมาติดตาม Slow Life A Beautiful Day ได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ ก็เป็นเมนูอันนี้ปูผัดพริกเหลือง ก็เป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูเด่นของร้านนี้เลยว่าได้ จุดเด่นก็คือปูของเราจะเป็นปูแบบก้อนใหญ่ๆเลยครับ ผัดกับถั่ว ผสมกับพริกเหลืองนิดๆเพื่อความหวานเพื่อความกลมกล่อมของอาหาร วัตถุดิบก็จะมีปูนะครับอย่างแรกเลยปูต้องก้อนใหญ่ๆรสชาติต้องหวาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นถั่วต้องเป็นถั่วที่ไม่แก่ต้องเขียวต้องสดนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นพริกเหลืองพริกเหลืองนี่ถ้าเกิดเราเอามาผัดปกติมันจะรสชาติจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่พริกเหลืองถ้าเกิดจะให้อร่อยก็ต้องตำกับกระเทียมครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดเพิ่มรสชาตินิดนึงนี่แหละครับ ปูผัดพริกเหลือง สำหรับกระบวนการทำนะครับก็คืออย่างแรกเลยเราก็ต้องเลือกน้ำมันให้มันเหมาะสมกับอาหารที่เราทำก็คือน้ำมันถั่วเหลืองนะครับอันนี้ขั้นแรกเลยใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปก่อน ให้น้ำมันมันเดือดแล้วก็ใส่ถั่วเข้าไปกับพริกเหลืองที่เราตำไว้แล้วเข้าไป พอผัดได้เข้าที่ปุ๊บก็ใส่ปู เทคนิคในการผัดนะครับก็ตอนที่ผัดก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเนื้อปูมันจะแตก อย่าให้มันเป็นก้อนจะดูน่าทานกว่า แล้วก็ปรุงรสเสร็จออกมาก็เป็นปูผัดพริกเหลืองครับ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็มาลองทานปูผัดพริกเหลือง ที่ครัวอัปสรนะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม
อย่างจอยเหมาะสมมาก
ฮะ
ที่จะทำสวนในขวดแบบนี้ เพราะว่าไม่ค่อยมีวินัยในการรดน้ำต้นไม้สักเท่าไหร่ปลูกไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นี่
อืม
ของจอยน่าจะเป็นทะเลทรายไหมดูแห้งแล้งนิดนึง
ชีวิตจะไม่ได้แห้งเหือดขนาดนั้น